What's up guys ครับ วันนี้มาพบกับรายการหมีน่าฮัก
หมีน่าฮักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมีน่าฮักวันนี้มาพบกับหมีน่าฮักโชว์ของครับ ที่ผมทำหมีน่าฮักโชว์ของมานี่ผมไม่ได้เขียน EP เลยนะ ว่า EP 1 EP 2 EP 3อะไรเงี้ยผมไม่ได้เขียน EP เลย แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็น่าถ้าโชว์ของไปเรื่อยๆ ผมกะว่าถ้าครบ10คลิปก็ตัดจบ ไม่ต้องเขียน EP เพราะบางทีเขียน EP เหมือนว่า ถ้าคนมาติดตามจะดูไล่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 อะ ผมว่าไว้ดูข้ามดีกว่า จะได้ไม่ต้องเขียน EP คือให้โดดไปโดดมาจะดูไหนก็ได้ครับ ให้อิสระคน ได้ไม่ต้องมาลังเลไม่ต้องอะไร มีนะครับโชว์ของวันนี้ ผมเอาตัวนี้มาให้ดูครับ นี่มันเป็นตัวนี้ผมเก็บมานานแล้ว แต่นี่มันก็คือ ตัวนี้ซอฟเมกาก็อดซิลล่าปี 1993 ครับ หนังก็อดซิลล่าภาคนี้คือตอนนั้นน่ะ ผมตามหาคือ อยากได้เมกาก็อดซิลล่าสักตัวหนึ่ง แล้วผมก็ไปตามหาในกลุ่มซื้อขายก็อดซิลล่า และคราวนี้แอดมินกลุ่มนี้ เขาไปตอนนั้นเขาไป รับซื้อ หรืออะไรแบบว่ามีคนมาขายมาซื้อคนในกลุ่มครับเขารับซื้อคนในกลุ่มปุ๊บ เขาก็หาเอาตัวนี้มาให้ผม เขาแนะนำตัวนี้มาให้ผม อันนี้ก็คือต้องขอบคุณ แอดมินกลุ่มนี้ชื่อเดียวผมครับ ขอบคุณ พี่แม็กกี้นะครับ น่าจะเฟซเขาน่าชื่อแม็กกี้ครับ ถ้าพูดชื่อเฟซผิดผมขออภัยด้วยพี่อย่าโกรธเคืองผมนะ ผมได้ตัวเนี้ยจากพี่เขาเป็นตัวที่สอง ตัวแรกผมจับไอ้นี่อะผมไม่ได้จับฉลากนะ เขาเรียกอะไรอะ แบบ ทายลุ้น ทายตัวเลขกันอะไรประมาณเนี้ย แล้วผมใกล้เคียงตัวเลขที่เขาให้ทาย ผมก็ได้รางวัลมา นั่นเป็นรางวัลนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นซอฟเมกาก็อดซิลล่า แล้วคราวนี้ผม ที่มาอัดรีวิวตัวเนี้ย จะนอกเรื่องยาวหน่อย รีวิวตัวเนี้ยปุ๊บ ก่อนจะอัดอะผมดูเช็คประวัติอะไรข้อมูลมา เพราะผมรู้ว่ามันเป็นเมกาก็อดซิลล่ายุคเฮเซ ที่ผมย้อนไปดูมันจะมีปืนมีอะไร ปืนติดอาวุธตรงหัวไหล่มีปีกอะไรเงี้ย คราวเนี้ย ผมนึก แล้วของเล่นก็อดซิลล่าผมตอนนี้มีแค่3ตัวพวกไคจูในเรื่องก็อดซิลล่าผมก็อยากจะตามหาอีกคือประเด็นคือชั้นที่วางก็อดซิลล่า ผมทำเล็กจัดแล้วคราวนี้ ก็อดซิลล่าผมมี3ตัวเล็กตัวหนึ่งใหญ่ปุ๊บใส่ไปปุ๊บไอตัวนี้ใส่ไปปุ๊บ ใส่ได้3ตัวเต็ม ไม่ถึงก็เต็มครับคือมันยังเหลือช่องหน่อยใส่ได้ตัว คราวนี้ผมก็อยากจะกลับมาเก็บก็อดซิลล่าอีก อยากมาเก็บพวกงานไคจูก็อดซิลล่าอีกคราวนี้คือกะว่าจะเอาพวกไคจูหมดแต่ปัญหาคือติดที่ว่า ชั้นมันเล็กอยู่ แล้ว ผมรอซื้อชั้นใหม่ รอซื้อชั้นใหม่ ก็ตอนนี้ก็เล็งชั้นไว้อยู่เหมือนกันครับ แล้วนอกเรื่องไปยาวแล้วมาดูตัวนี้ครับตัวนี้เป็นเมกาก็อดซิลล่าปี 1993 หนัง ถ้าจำไม่ผิดหนังมันชื่อเรื่องว่า ก็อดซิลล่าปะทะเมกาก็อดซิลล่า แต่ ตัวเนี้ยผมว่าเท่นะ แต่ก็ผมก็อยากจะเก็บ ตอนนี้คือถ้าจะเก็บซีรีส์ก็อดซิลล่าผมจะเก็บเมกาก็อดซิลล่าก่อน น่าจะไล่ตัวเหลือ คิริว ก็อดซิลล่าปี 2003 แล้วก็เมกาก็อดซิลล่าปี 2003 แล้วก็กับเมกาก็อดซิลล่าปี 1973 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 1973 นะ ลอง มาดูตัวนี้กันเลยครับ นี่เป็นงาน soft นะครับก็คืองาน soft รู้ว่าจุดขยับมันน้อยมันจะมี จุดขยับนี้ หนึ่ง นี่หัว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  หัว สอง สามแขนก็สาม นี่บิดนี้ด้วยสี่ ขาไม่ได้ผมก็อยากจะทำสี่เหมือนกันนะ สี่ ห้า หกจุดเอง งั้นตอนผมได้มาใหม่ๆอ่ะ มันอุ้ยสวยมากเลย มันคือมันเงาเลยจน2 ปี จะเอามารีวิวหลายรอบแล้วก็ลืมผ่านมา2 ปี ตั้งแต่คลิปชินก็อดซิลล่าเลยชินก็อดซิลล่าผมได้มาแล้วผมก็มารีวิวที่หลัง ได้มาสักเดือน2 เดือนนะ แล้วจำได้เลยว่า มันตอนนั้นอะยังผมช่องผมยังไม่เป็น MARVAEW studio ยังเป็น น่าจะเป็น ISIS Zone อยู่ ชื่อช่องเก่าผมอะไอชื่อเก่าช่องผมอะเป็น ISIS Zone อยู่ แล้วถ้าจำไม่ผิดแต่ตอนนั้นผมเอามา ชินก็อดซิลล่าผมเอามา ถ่ายคลิป น่าจะเป็นรีวิวโชว์ EP 5ย้อนกลับไปดูได้ครับ อันนี้คือ ผมว่า กะว่าจะทำสีแต่อันนี้คือเขาบอกว่า งาน soft อะทำสี soft อะมันยาก ผมก็ไม่รู้จะทำไงว่าจะให้มัน ติดได้เพราะมันจืดจางแล้วมันเริ่มมีรอย อะไรไม่รู้เหมือนกันครับ มาผมก็ไม่รู้จะทำไงผมอยากให้มันเข้มกว่านี้ แต่ soft มันทำสียากจริง ใคร เล่นงานพวกในงาน soft อ่ะ ผมอยากรู้ว่ามันทำสียังไงช่วยแนะนำหน่อยครับ เพราะผมอ่ะก็ไม่มีทุนทรัพย์ที่ว่าจะไปจ้างทำสีผมอยากทำเอง แต่คือรายละเอียดมันเยอะนะโดน <coughs> ขออภัยครับ รายละเอียดมันเยอะนะครับ นี่รายละเอียด detail ผมว่าดีนะ ตาเนี่ย ผมกะว่าจะ ถ้าทำสีก็แต้มทองหน่อยนะแล้วก็พ่นเงิน แล้วบางทีถ้า หาลงทุนซื้อ enamel นะที่เดิน เส้นกันดั้มอะเนี่ยหน้าสวย รายละเอียดเยอะเลยนะเห็นไหมครับ ไหนๆให้ดู มีรายละเอียด ยุบยับยุบยับ แต่ถามว่าตอนผมได้มาใหม่มันก็สวยแต่เนี้ยมันเริ่มมีรอยมีอะไร ผมก็ไม่ค่อย กะว่าจะทำสีแต่พอ ถ้าเป็นคนอื่นนะครับถ้าเป็นคนอื่นแบบซื้อมากลัวเป็น รอยเป็นอะไรเนี่ย มันก็ต้องมีบ้างครับของเล่นนะผมซื้อมาไว้เล่น ก็คำว่าของเล่นคือต้องเอามาเล่นจริงๆครับ แต่คราวเนี้ย ผม มีรอยอย่างเงี้ยผมก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ตอนนี้คือสีมันจืดมากจากสีเงิน เงาเงาเมื่อก่อนตอนนี้มันจางมากซอฟนะครับเวลาโดนความร้อนมันก็อย่างนั้นนะ สีมันจะร่อนอะไรหมดบางทีก็พองเลยอย่างนี้รอยพองอะ เห็นไหม มีรอยพองอยู่เนี่ย ก็ ตัวเนี้ยถามว่าสวยไหมมาแรกๆก็สวยครับแต่ตอนนี้คือสีมันจาง แต่ บางทีอะถ้าซื้อ10ตัว ถ้าของเล่นก็อดซิลล่าผมมีทั้งหมด10ตัวนะ ผมจะมาจัด top 10 ทันที แต่นี้พูดถึง top 10 ผมก็อยากทำรายการ top 10 ใครอยากได้ top 10 อะไรแค่ แนะนำมา บางทีก็สถานที่ก็ได้ครับ อะไรก็ได้อะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะคิดเหมือนกันว่าจะทำซีรีส์ top 10 แต่ยังไม่มีโอกาสทำสักที ก่อนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ